เอาล่ะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่กันใน map ของ Elemental Dungeon กันอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาบอกจุดเกิดของ หีบ รอบๆ map นี้นะครับ เพราะว่าแต่ละหีบเนี่ยก็จะได้30 gem เนาะ วิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ จุดแรกก็จะอยู่หลัง blacksmith ตรงนี้เนาะก็จะมีอยู่กล่องหนึ่งตรงนี้ โอเค ต่อไปหลัง alchemist ก็มีนะครับ แต่ว่ามันต้องเลือกเนาะจะเก็บอันไหน ผมว่าน่าจะ bug แหละ <coughs> ต่อไปด้านขวาของไอตัวที่ให้ฉายาตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่กล่องหนึ่งเนาะ วิ่งอ้อมขวามาเลยนะครับ ก็จะเจออยู่ตรงนี้ อันนี้จะได้ฉายาเนาะ ต่อไปกลับไปที่ตรงเดิมก่อน ตรงที่มีหลุมเมื่อกี้นี่แหละ ตรงนี้ให้โดดลงไปเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้กล่องหนึ่งเนาะ โอเค ต่อไปก็จะมีอยู่ตรง เรืออีกเกาะกล่องหนึ่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ก็มีนะครับ ข้างใต้ต้นมะพร้าวเนี่ย อันนี้ให้ยืนบนหินแล้วก็พุ่งไปเลยนะ คุณไต่เชือกไม่ได้นะ มันจะร่วง โอเค คุณให้เก็บมาเลยครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่า ถ้าที่ผมเห็นก็มีประมาณนี้นะครับ โอ้ยลืมปิดเพลง แต่คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ก็ น่าจะเป็นเพราะผมลืมปิดเพลงนั่นแหละ โอเค ก็น่าจะมีกล่องทั้งหมดแค่นี้เนาะ ถ้าที่ผมเห็น โอ้ย ตรงนี้กล่องหนึ่งโอเค หมดยังเนี่ย โอเค น่าจะมีประมาณนี้แหละ หรือถ้าใครเห็นอีกก็สามารถ Comment ไว้ได้นะครับ จะได้บอกคนอื่นด้วยเนาะ แล้วก่อนไปเรามาสุ่มกันสัก2รอบดีกว่า เผื่อได้ mythic อะไรอย่างงี้ อุ้ย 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 มังกรเลย อันนี้เกลือ โอเค โอเค มีแค่นี้แหละ ไปละ